วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำเมนูไข่ยัดไส้กันนะคะ ซึ่งส่วนประกอบในวันนี้นะคะ ก็จะมีหอมใหญ่ค่ะ แครอท หมูสับนะคะ ไข่ไก่ค่ะ เห็ดหอม แล้วก็มะเขือเทศนะคะ วิธีทำจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ เรามาทำแผ่นไข่กันก่อนนะคะ โดยการที่เอากระทะนะคะ ตั้งให้เราใช้น้ำมันเพียงนิดเดียวแค่ติดกับแค่ติดกระทะนะคะ แล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ไข่เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะปิดเตาเลยนะคะ แล้วก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาทำไส้ต่อเลยนะคะ เอาหมูลงไปผัดเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่เห็ดหอมลงไปเลยค่ะ เราจะผัดเห็ดหอมไปพร้อมกับหมูเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราผัดหมูจนใกล้สุกแล้วนะคะ เราก็ใส่แครอทแล้วก็หัวหอมลงไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะปรุงรสเลยนะคะ เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำตาลค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราผัดแครอทกับหอมใหญ่ใกล้สุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ อันนี้เราจะผัดแค่แป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ปิดเตาเลยค่ะ ค่ะ แค่นี้พอแล้วนะคะ แล้วเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็นำไส้ที่เราผัดไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ห่อไข่เลยนะคะ พับด้าน พับมาด้านนี้ก่อนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ใช้มีดผ่าตรงกลางนะคะ เราจะทำเป็นสี่แฉกนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูไข่ยัดไส้ของเรานั่นเองค่ะ